และแล้วเธอก็ต่อสู้ได้สำเร็จ แม้จะใช้เวลาหลายปีก็ตาม เมื่อศาลได้ตัดสินให้อดีตแฟนหนุ่มจ่ายค่าเลี้ยงดูน้องเอวี่เป็นเงินจำนวน เจ็ด ล้านบาท และมอบสิทธิ์ดูแลลูกคนเดียว และรับน้องเอวี่เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ในฐานะทายาทโดยธรรมทุกประการ
ครับเป็นภาพของความน่ารักของน้องเอวี่นะครับดูจากภาพแล้วผมยังอดหลงรักน้องเอวี่ไม่ได้เลยนะครับวันนี้มาคุยกับคุณแม่ของน้องเอวี่นะครับคุณเออัญชลีหัสดีวิจิตรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คดีความทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ วันที่สิบแปดตุลา
ศาลเนี่ยก็ได้สั่งให้นักธุรกิจนะครับชื่อดังที่ประกบภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรทั้งหมดเจ็ดล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็นคดีที่โอ้โหติดเราตามข่าวกันมานานนะครับกี่ปีนะครับในคดีนี้
ค่ะ
ประมาณสามปีนี้นะคะสามปีกว่าตั้งแต่ยื่นทำเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็เกือบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกือบเท่าน้องเท่าเท่าอายุเอวี่เอวี่ตอนนี้เกือบสี่ขวบสามขวบครึ่ง
ค่ะ ก็ถือว่าสู้กันมาอย่างยาวนานนะคะวันนี้ก็คือเราเริ่มเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะพูดถึงการต่อสู้สามปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่เห็นเหนื่อยขนาดไหนคะ
อืม อืม ครับ
มันเหนื่อยเหมือนกันค่ะเหนื่อยตรงที่ว่าเราต้องต้องเจอกับเรื่องที่มันแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเงี้ยค่ะหลายๆอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างที่เราทำไปเราก็อดทนแล้วก็สู้เพื่อลูกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเพื่อน้องเอวี่
อืม ใช่
ค่ะ
เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยตามข่าวเรื่องนี้ก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของเม็ดเงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำไมทำไมถึงมีการเรียกร้องเม็ดเงินนะครับแล้วก่อนในนี้ความจริงเนี่ยได้มีการเรียกร้องไปเท่าไหร่อะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะตั้งแต่ตอนแรกมาและเอก็ยังยืนยันอยู่ว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ไม่ได้มีเป็นจุดประสงค์ของของเอเลยที่จะเรียกร้องไปเอต้องการเรียกร้องความยุติธรรมนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องตัวเงินเนี่ยมันเป็นขั้นตอนของกฎหมายค่ะเวลาเราเราฟ้องร้องนะคะเรื่องให้ให้คนมารับเป็นพ่อเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องค่าเลี้ยงดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะทนายเอเนี่ยเขาก็ตั้งเป็นว่าตั้งแต่ช่วงอายุไปจนถึงจบปริญญาตรีไปตั้งแต่ข้อเอาตามจริงนะคะที่เอแบบว่าดูแลลูกมาเนี่ยค่ะมัน
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเงินจำนวนนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะจำนวนประมาณยี่สิบล้านนิดๆ
อืม
ครับ
แต่ว่าพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าคือเอไม่ต้องการแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกขั้นตอนของศาลของกฎหมายที่มันจะต้องมีเกิดขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
มามันต้องดูตามฐานะของบิดามารดาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตีเป็นตัวเลขมา
อืม
ค่ะ
อืมมันเหมือน
ค่ะ
เป็นตามกระบวนการไป
เป็นสิ่งที่ ตามมาจากสิ่งที่เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูบุตรมันก็ต้องมีเม็ดเงินตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ
กระบวนการไปใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณเอย้ำคือว่าไม่ได้สำคัญเรื่องเม็ดเงิน
ค่ะคือ ไม่ได้สำคัญเรื่องเม็ดเงิน
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดสำคัญเรื่องเม็ดเงินก็คงไม่ต่อสู้มาถึงจน
อืม
อืม
ป่านนี้
นะคะสามปี
นะคะ
อืม
นี้ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะคะพูดถึงเราเนี่ยเป็นคนเสพข่าวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่ดูแลเอวี่เป็นหลักก็คือคุณเอแล้วก็จะมีคุณน้าก็คือพี่โยยศวดี
อืม
ค่ะ
ค่ะตอนนี้รายได้หลักๆในการดูแลเอวี่นี่มาจากส่วนไหนบ้างคะพี่เอ
คือเอทำงานมาตลอดนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนมีน้องเอวี่นะคะตอนตั้งท้องก็ทำงานมาตอนนั้นอยู่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
Organizer
ค่ะ
ตอนนี้เอทำงานเป็นเอ่อเป็นเอ่อ เอ็ม ดี ค่ะ เป็น Managing Director ให้กับโยน Be Diet Food
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียน Fever Runway สอนเดินแบบนะคะแล้วก็ยังเป็น
ค่ะ
Director ให้กับบริษัท อาร์ พี เอ็ม Media ค่ะเป็นบริษัท Organizer ของคุณสัญชัย
ค่ะ
อิงตระกูล
ค่ะ
คือเอก็ทำงานมาตลอดไม่เคยหยุดค่ะ
ค่ะ
อืมโอ้โหเป็น working
ก็คือทำหลายอย่างมากเลยเพื่อน้องเอวี่
ใช่ค่ะ
woman เต็มตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือแบบบางคนอาจจะคิดว่าเราแบบไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วอาจจะอยู่บ้านเฉยๆมันอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูลูกได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีกิจการต้องมีหน้าที่การ
อืม ค่ะ
อืม
งานคือเอเป็นคนทำงานมาตลอดค่ะ
นี่มากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำสารพัดเลยค่ะ
ใช่ เมื่อกี้ฟังแทบจะไม่ทันเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือแน่นอนพี่เอก็ต้องต่อสู้
ค่ะ
ค่ะ
ดิ้นรนด้วยตนเองนะครับ ไม่มีเงินทองไหนล่องลอยมาได้ให้เรา
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะเอทำงานทำงานหนักเลยแม้กระทั่งตอนท้องน้องเอวี่เนี่ยบอกตรงว่ามันหนักกว่าทุกครั้งเพราะว่าเราอุ้มท้องอยู่ไงคะแต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยมันยังมีเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไม่อยากลดละ
ค่ะ
นะคะค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นในการดูแลลูกในการวางแผนอนาคตให้กับลูก
ค่ะ
เราก็ไม่เคยย่อท้อ
อืม
ถ้าถามว่าเราแบบพอมีลูกแล้วมันนั่งรอเงินจากการฟ้องร้องมันคงอยู่ไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมันคงเป็นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับเงินตรงนั้นมา
อืม ใช่
ค่ะ
ก็ลูกร้องหิวข้าวแล้ว จะ
ใช่ค่ะ
อืม
รอศาลตัดสินก็คงไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่พูดว่าการดูแลน้องเอวี่เนี่ย คือยุคนี้การดูแลลูกเนี่ยใช้เงินเยอะแค่ไหนอะครับ
ค่ะ ใช่ จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยนะคะสำหรับเอเนี่ยเอเลี้ยงลูกแบบธรรมดาค่ะติดตีนแต่ว่า
ครับ
เราก็ต้องการสิ่งที่มันดูแลให้เขาดีที่สุดนะคะอย่างเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยคือเอมองไปถึงอนาคตถ้าเกิดเราไม่มีเงินสำรองตอนนี้เราไม่ทำงานตั้งแต่ตอนนี้อนาคตมันจะเดือดร้อน
ค่ะ อืม
ลูกเราจะต้องเหนื่อยนะคะและการที่เราทำงานหนักตอนนี้เพื่อวางแผนอนาคตเขาไปไกลๆ
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนแม่ปกติอะค่ะที่เลี้ยงดูลูกให้ลูกได้กินแบบเด็กทั่วไปได้
ครับ
ค่ะ
เรียนหนังสือได้มีเสริมทักษะทางด้านความรู้ต่างๆกิจกรรมต่างๆมีอะไรเราก็เสริมตามวัยเขานะคะไม่ได้ไปยัดเยียดค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เอาเหมือนคุณแม่ทั่วไปอะค่ะไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะคะจริงๆไม่ได้ฟุ่มเฟือย
ครับ
อืมค่ะใครที่เห็นภาพเนาะน้องเอวี่ก็จะเห็นว่าเป็นเด็กสดใสแต่เป็นเด็ก่
อืมแต่ว่า ใช
ค่ะ
ง่ายๆสบายๆอย่างที่เราเห็นกันอย่างนี้
ค่ะ เอเลี้ยง
เออ
นะคะ
ให้เขารู้จักการให้รู้จักการแบบแบ่งปัน
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญหรือว่าไปการไปช่วยเหลือเด็กเลยน้องเอวี่จะมีส่วนร่วมไปทำตลอดให้เขารู้จักว่าบางทีเด็กมีโอกาสที่เกิดมาเป็นเด็กเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะใช้ชนะใช้อนาคตที่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะ
ค่ะ
อืม
โอกาสน้อยบางคนจะอาจจะด้อยโอกาส
ครับ
เราจะต้องให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้โดยการแบ่งปันและให้อะไรเงี้ยจะสอนเขาตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
อืม เลี้ยงดูให้เด็กเป็นคนที่เข้าใจโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม เนี่ยนะครับ ก็เป็นเอ่อภาพของความประทับใจความดีใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในช่วงการต่อสู้ในคดีเนี่ยหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดี
การตรวจดี
เอ็นเอ
เอ็น เอ นี้ทำนานหรือยังนะครับ ก่อนที่จะมีการเอ่อตัดสินนะครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะได้ตรวจพร้อมกันนะคะซึ่งซึ่งเราก็พยายามที่ว่าความยุติธรรมการตรวจ ดี เอ็น เอ จะต้องมานั่งด้วยกันแล้วก็ให้นายแพทย์ตรวจใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยการที่ว่าทางฝ่ายชายอาจจะไม่
ค่ะ
ไม่พร้อมไม่ประสงค์ที่จะเจออะไรเงี้ยมันเลยมีการล่าช้ามาก
ครับ
นะคะจนท้ายสุดทางฝ่ายชายเขาก็ยอมที่จะพิสูจน์หลักฐานทาง
อืม
ดี เอ็น เอ ก็มีการตรวจก็หลังจากที่จะ
ค่ะ
ตัดสินไม่นานเองอะค่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปีไม่ถึงครึ่งปีเองเลยค่ะค่ะเพราะว่ามันก็มีการแบบบ่ายเบี่ยงมี
อืมครับผม
ค่ะ
การแบบเหมือนกับเบี่ยงประเด็นแล้วก็ไม่มาตรวจไม่มาขึ้นชั้นศาลอยู่นาน
อืม
นานมากๆค่ะ
อืม เป็นช่วงที่ยื้อเวลากันนาน
ยื้อเวลานานๆจนท้ายสุดแล้วมันก็คงจะยื้อไปได้ไม่ได้มากกว่านี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางฝ่ายชายเขาก็คงจะ
อืม
คงรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเขาก็คงจะ
ค่ะ
อืม
ต้องทำอะไรให้ถูกต้อง
อืม
ครับตอนนั้นผลออกมาก็ชัดเจน
ชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ
คือชัดเจนชัดเจนในที่นี้ไม่ใช่
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะเพราะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเป็นหนึ่งร้อยก็เป็น
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไป
อืมครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
ครับเนี่ยนะครับขั้นตอนหลังจากนี้
ค่ะ
ได้ข่าวว่าฝ่ายชายอาจจะยื่นอุทธรณ์ใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกคาดคะเนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ของของทนายฝ่าย A แล้วก็หลายๆบุคคลอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยที่ฝ่ายชายเขาก็ไม่ได้มาฟังคำตัดสิน
อืม
ไม่เคยมาขึ้นศาลเลย
ค่ะ
มาแค่สืบสอบพยานเพียงครั้งเดียวเอคิดว่ามันก็คงจะไม่น่าจะจบได้ง่ายแต่สำหรับเอตอนนี้เอจบแล้วนะคะ
ค่ะ
เอพอใจกับการตัดสินพอใจกับดุลพินิจของศาลแล้วก็ความเมตตาของศาล
อืม
ค่ะ
พอใจแล้วส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของอนาคตที่ที่ทางฝ่ายนู้นกับ
อืม
ทางทนายเอก็จะ
ครับ
ค่ะ
คุยกัน
ตรงนี้เราไม่ได้แคร์แล้ว
ครับ
ไม่แคร์แล้วค่ะ
เราแคร์ว่าตรงนี้เราความจริงเป็นความจริงที่เราพิสูจน์ออกมาได้แล้ว
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือเรื่องของความชัดเจนที่เหมือนศาลเนี่ยได้ให้มาแล้วก็มอบมาให้สังคมได้ประจักษ์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมทั้งหมดสามปีกว่านะครับที่คุณเอเผชิญมา พอมีเวลานั่งคิดทบทวนเราได้บทเรียนอะไรที่สำคัญที่สุดครับ
ก็จริงๆแล้วก็คือบทเรียนของเอคิดว่าความพยายามค่ะเอคิดว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะยังไงก็ต้องได้ได้รับความยุติธรรมอยู่ดีนะคะแล้วบทเรียนก็คือต่อไปนี้จะใช้ชีวิตให้รอบคอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกวันนี้เอก็มีชีวิตที่สมบูรณ์กับสามีคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
คิดว่าชีวิตเรามีความสุขอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เอาจากเรื่องเก่าๆมาพัฒนาในชีวิตตอนนี้ค่ะ
ค่ะที่สำคัญเห็นว่าตอนนี้น้องเอวี่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว
ครับผม
ค่ะ
อืม
นะคะ
จริงๆค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะ
ห้าเช้าข่าวดีเรา เราก็อยากที่จะให้ทุกฝ่ายทุกอย่างเนี่ยจบลงด้วยดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเลยที่อยู่ในเรื่องนี้ทุกคนได้มีเวลาไปคิดแล้วก็ทบทวนแล้วก็ให้สถานการณ์คลี่คลายลงด้วยดีที่สุดครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับพี่เอด้วยนะคะด้วยบัตร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
His and Her Passport นะคะสามารถเป็นส่วนลดในการช็อปสินค้าในเครือ ไอ ซี ซี ได้กว่า หกสิบ แบรนด์ดัง
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผมและนี่คือช่วงเชิญมาคุยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าห้าเช้าข่าวดียังมีต่อครับ
ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี ข่าวดี